สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราก็จะมารีวิวหม้อหุงข้าวให้ดูกันนะคะ เป็นหม้อหุงข้าวที่ได้รับมาจากงานเลี้ยงส่งเกษียณของป้าแดงนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะเป็นหม้อหุงข้าวใบเล็กเล็กกระทัดรัดนะคะ ประมาณสักลิตรหนึ่งได้มั้งลิตรหนึ่งหรือครึ่งลิตรประมาณนี้ค่ะ นี่หุงได้จริงด้วยนะทุกคนน่ารัก อันนี้เราได้มาจากงานเกษียณของป้าแดง อันนี้ฝาก็จะประมาณนี้ค่ะปิดเปิดได้อย่างนี้ ข้างในก็หุงข้าวได้จริงค่ะ สุกและอร่อยนุ่มด้วยค่ะทุกคนดูนะคะ นี่ถ้าใครสนใจก็ฝากกดในตะกร้าเหลืองแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามโค้ชพี่เกลียวด้วยนะ ติดตามมาติดตามกลับจ้า น่ารักเนาะน่ารักนี่ใบเล็กๆน่ารักดูเทียบกับหน้าเรา น่ารักพกไปไหนก็ได้ เห็นปะหม้อหุงข้าวจิ๋วค่ะทุกคน